น้ำอะไรก็อร่อยงั้นเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
น้ำเปล่าก็อร่อย
<laughs> ไม่อยากถ่ายกับน้องบอมเยอะเพราะว่าความหล่อมันต่างกันเยอะ <laughs> ทันไหมทันไหมโอเคปกติเขาเห็นกันในทีวีไงแต่พี่เห็นในตู้เย็นโอเคป่ะโอเค
โอเคได้ครับผม
โอเคโอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาทที่ว่าทุกคนคงรู้แล้วนะว่าที่นี่ที่ไหนพบกับผมเช่นเคยนะครับผมแก้ว วอล์คเกอร์เจ้าชายแห่งวงการสเต็ก ไม่มีใครตั้งให้กูตั้งของกูเองตอนนี้ผมอยู่ที่ JODD FAIRS แดนเนรมิตนี่ปราสาทความทรงจำในวัยเยาว์ใครเคยมาเที่ยวที่นี่บ้างบรรยากาศของ JODD FAIRS แดนเนรมิตนี่ให้ดูบรรยากาศ ในมุมกว้างเลย มาแล้วไม่รู้จะกินอะไรผมมีร้านหนึ่งแนะนำเป็นร้านสเต็กเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านสเต็กนี้กันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูคฤหาสน์ของผมปราสาทแดกก็ไม่ใช่โอ้โหเสียงดังมาก ปราสาทแดนเนรมิตนะครับเข้าไปในซอย ร้านกุ้งเทพนี่นะก็จะเป็นแนวของต้นไม้อ๋อ ต้นอะไรไม่รู้เรียกต้นไม้ไว้ก่อนคิดไม่ออกว่าจะกินร้านอะไรนี่เลยร้านนี้เลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับร้านชื่อ Grill Republic นะครับเราใกล้ถึงละอยู่ตรงข้ามกับร้าน Grill Republic เลยเป็นร้านน้ำปั่นเดี๋ยวแกล้งแม่ค้าดีไหมแกล้งแม่ค้า
น้ำอะไรก็อร่อยนะคะ
น้ำอะไรก็อร่อยงั้นเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
น้ำเปล่าก็อร่อย
<laughs> มีน้ำมะม่วงไหมครับน้ำมะม่วง มีงั้นเอาน้ำสตรอเบอรี่แก้วหนึ่ง ร้านอันดับหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ร้านสเต็กอันดับหนึ่งในตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ
ในตลาดนี้ครับผมอ่าฮะ
แดนเนรมิตอยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อแล้วนะครับคุณแท็กนะครับผม
ครับคุณแท็กครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ร้านเราชื่อร้าน Grill Republic นะครับจะเป็นร้านอาหารแบบ ยุโรปแล้วก็จะมีเสริมเป็นข้าวญี่ปุ่น
Grill Republic นะครับ
ครับถ้าเมนูที่จะแนะนำเลยก็จะขายดีก็จะเป็น ribeye steak นะครับ ก็ ribeye steak เราก็จะใช้เนื้อโคขุนไทยนี่แหละแต่เราคัดพิเศษมาให้สเต็กไก่ spicy ก็เป็นซอส spicy ที่เราทำเองนะครับก็จะมีพวกข้าวดงบุริ กิวด้งนะครับเป็นข้าวเนื้อสไลด์พรีเมียมนะฮะมีแซลมอนเทริยากิแล้วก็จะมีข้าวหมูทอดแกงกะหรี่หมูทอดสปาเกตตี้เราก็มีนะครับครับ
ราคาแบบสบายกระเป๋า
ตลาด JODD FAIRS มันเป็นตลาดเดินกินนะฮะก็เราก็จะเน้นครับ
ครับ
product ที่สามารถลูกค้าสามารถจะกิน เดินกินเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะฮะครับแต่ว่าถ้าหิวเลยเนี่ยเน้นเลยข้างบนนะฮะสเต็ก
อืมครับ อ่าครับ
นะฮะมีร้านขนม ชื่อร้านขอไข่ในเตานะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็น waffle egg ครับลงมาข้างล่างนี้จะเป็น waffle egg นะครับก็จะมีไส้ให้เลือก นะครับสอดไส้ได้ครับเซตหนึ่ง6ชิ้น79 บาทก็จะทำสดๆเลยออเดอร์ปั๊บก็น้องก็จะเอาขึ้นไปในเตาเลยนะครับ
ผมอยากชิมทุกเมนูเลยดีกว่าไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับคุณหยิน
ครับ
ใส่ หนูดูแลเรื่องสูตรเองค่ะ จากโรงงาน ที่แบบกวนไส้ให้เราพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มีคนสนใจแฟรนไชส์ค่อนข้าง
ครับ
น่าจะมาติดต่อกันเยอะ
มากค่ะแล้วก็ใช่ใช่เรากำลังตามวางแผน
สเต็กที่ร้านเราจะใช้วิธีการแบบ pan sear นะครับคือใช้กระทะลงไปจี่บนกระทะที่มีน้ำมันนิดหน่อยนะครับสุดท้ายแล้วก็จะมีการ sear ด้วยเนยอีกทีหนึ่งนะฮะ โรสแมรี่กับเป็นสมุนไพรนะครับ medium rare เป็นสเต็กไก่ ซอส spicy นะครับ แนะนำเลยก็ ribeye นะครับนะฮะตัวนี้เป็น ย่างแบบ medium นะครับก็จะออกมาเป็นสีชมพูหน่อยเราจะเสิร์ฟซอส คู่กันกับพริกไทยดำนะครับซอสพริกไทยดำตัวนี้
ครับอันนี้เหรอครับซอสพริกไทยดำอันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเป็น black pepper sauce นะครับก็ไอตัวนี้เป็นเกวี่ที่เราทำเองนะครับเราทำของเราเองคนไทยเราชอบมากขึ้นคือซอสแจ่วเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาที่เราเรียกมาโดยเฉพาะแล้วก็ใส่พริกที่เราคั่วเอง medium ครับ
ฉ่ำๆแดงๆหน่อยนะครับผม
ครับ
น่ากินมากเลย
ไก่ spicy ครับตัวนี้เป็นอกไก่นะครับอกไก่มา sear บนกระทะแล้วก็สุดท้ายก็เคลือบด้วยซอส spicy ที่เราทำเองนะครับก็จะเป็น Mexican spicy เสิร์ฟพร้อมกับซอส Mexican spicy นะครับก็จิ้มมาก็จะออกมีใช่ครับก็จะเป็นสีแดงๆตัวนี้ก็จะเป็นรสชาติออกเปรี้ยวอมหวาน
ตัวไหนฮะตัวนี้เหรอฮะ
นะครับแล้วก็มีเผ็ดข้างในนิดนึงนะฮะมีปาปริก้าข้างในนะฮะรสชาติออกมา เผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็เราก็เสิร์ฟซอสแจ่วให้ด้วยกรณีคนไทยเราอยากจะได้รสชาติจัดจ้านขึ้นก็จิ้มแจ่วเข้าไปด้วยได้
ครับผม ลูกค้านะครับยืนกลางร่มมาต่อคิวซื้อขนมที่ร้านนี้ขนมขอไข่เนี่ยขายดีมากตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายเหมาะกับการกินสเต็กมากเลย ribeye ก่อนนะครับย่างแบบ medium rare นะครับแจ่วหกลงมาพอดีตอนแรกว่าจะชิมแบบว่าชิมเปล่าๆก่อนนะครับ ที่ร้านมีเกลือชมพูให้ด้วยนะครับใครอยากได้ให้มันดึงรสชาติของเนื้อให้มันเข้มขึ้นมาซอเบ <laughs> ถ้าเรา grill แบบว่า medium rare เนี่ยมันก็จะมีความเหนียวหน่อยนุ่มๆเหนียวๆนะครับ
อ่าฮะ ใช่
ได้เคี้ยวสนุกดีกินด้วยซอส2ตัวพร้อมๆกันเลยนะครับซอสพริกไทยดำแล้วก็ซอส แจ่วนะครับ กินคู่กันเลย combine กันเลยนะครับซอส2ตัว เข้ากับเนื้อมากเลยแล้วก็หอมเนย
ไก่ spicy ครับ Mexican spicy
มายังจิ้มก่อน อกไก่นุ่มมากเลยเข้ากับซอส spicy เผ็ดๆหวานๆเนาะเด็กก็กินได้
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับเป็นหมูทอดเกาะเป็นหมูทอดทงคัตสึทานกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
ตัวแกงกะหรี่เราก็ทำเอง
ทำใหม่ๆทุกออเดอร์เลยนะครับแกงกะหรี่ข้นมากเลย
ครับ เป็นผักดองครับเอาไว้กินแก้เลี่ยน
ข้าวราดลงบนข้าว
ซอส
ช้อนมันเล็กไปหรือว่าผมตักคำใหญ่ไปก็ไม่รู้นะเนี่ย ที่นี่เมนูข้าวก็มีนะไม่ได้จะมีเฉพาะเมนูสเต็กนะ อร่อยหอมแกงกะหรี่ครับ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับที่แบบเผ็ดร้อนแบบคนไทยเลยแหละ
คนกินนี่ต้องเป็นคนขี้เมาได้ไหมครับ
<laughs> ประมาณนั้นครับแก้ได้แก้เวลาแห้งได้สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลครับอันนี้ผัดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น
ไปกินที่เวนิสมีไหมครับเมนูนี้
<laughs> คิดว่าไม่มีนะความเผ็ดจัดจ้านแบบนี้นะครับ
เมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะโอ้โหเครื่องแบบแน่นมากเลยนะครับ
กุ้งครับกุ้งไซส์กลางนะครับ2ตัวแล้วก็มีหอยแมลงภู่แล้วก็มีปลาหมึก
อร่อยมากอร่อยก็อยู่ที่เส้นเนี่ยนะครับ ขี้เมาทะเลเผ็ดถึงใจมากนะครับเป็นเมนูไฮไลท์ด้วยเหรอครับเห็นมีป้ายแยกเลย
ใช่
เพราะว่ามันอร่อยสุดหรือว่าเพราะมันกำไรเยอะสุดครับ
<laughs> อร่อยนุ่มลิ้นละลายออกมาเลยนะฮะลอง test ดูจะรู้ครับ
ครับ235 บาทนะครับซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับผม
ซี่โครงฉ่ำๆเลยนะครับผมเฟรนช์ฟรายข้าวโพดด้วยข้าวโพดปิ้งนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวซอส
ครับผม ครับ ซอส spicy ซอสบาร์บีคิว
การกินซี่โครงเนี่ยจะกินให้ได้อรรถรสนะครับมันก็ต้องใช้มือกินใช่ไหมครับ ที่นี่เขามี ถุงมือให้ด้วยนะครับไม่ต้องมือเปื้อนแล้วก็เพื่อสุขลักษณะด้วยอาจจะไปจกอะไรมาแล้วอะไรเงี้ยนิ้ว <laughs> พร้อมครับผม หอมกลิ่นความเจริญอ๋อไม่ใช่ <laughs> หอมกลิ่นซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับความยุ่ยของเนื้อนะครับผมความเปื่อยของเนื้อโอ้โห ยังไม่ทันใช้แรงเลยอร่อยไปด้วยกันนะครับ
คำเดียวหมดนี่ผมเพิ่งจะเคยจะเห็น
นุ่มมากเลยแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ ละลายไปเลยต้องมาลองอ่ะถึงเวลาของการล้างปากแล้วนะครับปิดท้ายด้วยเมนูขนม ของร้าน Grill Republic นะครับ
เป็นวอฟเฟิลจริงๆมันจะเป็นวอฟเฟิลค่ะแต่ว่าเป็นรูปทรงไข่กรอบนอก
วัฟเฟิลเหมือนกับขนมถังแตกไหมครับ
ไม่น่าจะเหมือนถังแตกใส่กะทิค่ะ
ผมเกิดต่างประเทศครับจะมีแต่ถังแตกอย่างเดียวอะไร
ค่ะ
10 ไส้เลยอ๋อครับผม มีอะไรบ้างครับแนะนำทีละไส้เลยมีถั่วแดง
มีถั่วแดงค่ะไข่เค็มเผือกมันม่วงนะคะหมูหยองมายองเนสชีสค่ะช็อกโกแลตไส้ครีมใบเตยแล้วก็ฝอยทองค่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยน้องเป็นดาราป่ะ
ครับผมตอนนี้เป็นพ่อค้าแล้วครับ
อ๋อครับ เอาเป็นพ่อค้า
เป็นหมดเลยครับเป็นทุกอย่างครับ
ครับผม
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบอมครับ
ชื่อบอม
ครับผม
พี่เคยเห็นในตู้เย็นอ่ะ น้องอ่ะ ไม่ได้เห็นในทีวีนะเห็นในตู้เย็น
ฮะ ทำไมเห็นในตู้เย็นอ่ะเพราะอะไรอ่ะ โอเคพี่
<laughs> ทันไหมทันไหมโอเค
ครับผม
ปกติเขาเห็นกันในทีวีไงแต่พี่เห็นในตู้เย็นโอเคป่ะโอเค
อันนี้อร่อย ครับผม ครับผมอ๋อโอเคได้ครับผม
<laughs> โอเคโอเค
โอเคพี่
<laughs> ยินดีที่รู้จักนะครับผม
<laughs> ครับผม
อ๋อร้านอะไรร้านอะไร
ปาคุปาคุครับ
ขออีกทีหนึ่ง
ฮะปาคุครับ
บาคุบาคุ
ครับผม
ครับผม
อยู่ข้างๆร้านนี่เลย
แนะนำให้ทุกคนมาที่ร้านนี้ได้นะครับร้านน้องบอมบาคุบาคุนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับ ครับ ครับยินดียินดี
<laughs> ครับอันนี้เป็นเมนูของผมใช่ไหม
มีทั้งของใช่ใช่แล้วก็ของลูกค้าด้วย
อันนี้เป็นอะไรครับหมูหยองเหรอ
หมูหยองมายองเนสค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เป็นไส้เค็มเค็มนิดนึงอันนี้จะเป็นเค็มหมดเลยข้างบนเป็นชีสไข่เค็มแล้วก็หมูหยองมายองเนสค่ะ
คนทำแบบคล่องแคล่วมากเลยอ่ะ สวยนะคนทำเนี่ย <laughs>
คือมันเป็นส่วนผสมของไข่เป็นหลักแล้วผสมกับแป้งกับนม
ไข่ของไดโนเสาร์ใช่ไหมอ๋อผมว่าขอไข่ก็คือไข่ไดโนเสาร์นะครับ
ใช่ใช่ เป็นไข่ไดโนเสาร์
อ๋อไม่อยากถ่ายกับน้องบอมเยอะเพราะว่า
อ๋อ
ความหล่อมันต่างกันเยอะมาก
อ๋อผมอาจจะสู้ลำบากอะขอโทษด้วยครับ
<laughs> ใช่เพราะว่าคือพี่หน้าตาดีไง
ผมจะดูหมองๆอะพี่ครับ
<laughs> รู้สึกกระดากปากมากเลย
ได้ได้
อายุเท่าไหร่แล้ว
33ครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้หน้าเด็กเหมือนนี้20 กว่า
อุ้ยขอบพระคุณมากน่ารักมากเลยครับพี่
ถูกแพคเกจจิ้งนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเหมือนกับถาดขายไข่อะเนาะครับเพิ่มมูลค่ามากเลย
ใช่ ความเสริม แค่แพ็กเกจ
น่ารักอ่ะอันนี้เลยขายยังไงครับผม
อันนี้กล่องละ79ค่ะ
คือไม่กล้ากินน้องเลยครับผมน้องยิ้มให้อะครับ
อัน นี้น่าจะ
แป้งนุ่มมากเลยครับ
ค่ะแป้งจะนุ่ม
เป็นไส้ครีม กลิ่นมาก่อนเลยหอมครีมนะครับเป็นเมนูล้างปากที่เข้ากันมากเลย
แล้วก็มีไส้ไข่เค็มค่ะไข่เค็มนี่ก็จะขายดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวแป้งจะออกหวานนิดหน่อยแล้วไข่เค็มก็จะออกเค็มๆมันๆ
หวานเค็ม
ก็ แล้วก็ของร้านเนี่ยทำไส้เองค่ะ นะคะเค็ม
ขอไข่เค็มในเตา
จะมันๆหน่อย
ความหวานหอมแล้วก็เรามีความเค็มตัดนิดนึงอร่อย
ก็อันนี้จะไม่หวานมากเป็นมันม่วงค่ะเป็นไส้กวนใช่ค่ะไม่ผสมแป้งจะเป็นมันม่วงแท้ๆกวน
มันม่วงนะครับ ครับมันม่วง ว้าว น่ากิน
ผู้ใหญ่หน่อย ส่วนมาก
ครับอันนี้ผมกินไม่ได้นะผมไม่อยากแก่
ผู้ใหญ่
<laughs> ผมสำหรับคนแก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็จะเข้ากันนะคะเข้ากันค่ะ
ถ้ามา JODD FAIRS แล้วมาไม่ถึงขอไข่ในเตานี่ถือว่ามาไม่ถึง JODD FAIRS นะครับ
ต้องมาลองค่ะต้องมาลอง
มีความสุขมากๆเลยประทับใจมากคิดไม่ออกว่าจะมากินร้านไหนนะครับนี่เลยครับร้าน Grill Republic นะครับที่ JODD FAIRS แดนเนรมิตนะครับแล้วก็จะมีที่สาขาที่อื่นๆอีก
ตอนนี้เรามี4สาขาที่เปิดแล้วนะคะก็สาขาที่5เนี่ยกำลังจะเปิดนะฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
โอเค โซนรังสิตคนปทุมธานีนะครับได้ไปทานใกล้ๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะมาสัมผัสบรรยากาศที่ร้าน
ใช่
JODD FAIRS ด้วยก็ที่นี่นะครับที่ JODD FAIRS แดนเนรมิตนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหยินนะครับแล้วก็คุณแท็กนะครับผม
ขอไข่ในเตาคือคนค่อนข้างสนใจมากแล้วก็กำลังจะขยายแฟรนไชส์ค่ะการจัดการก็ง่ายต้นทุนต่ำลงทุนก็ต่ำ กำไรดีคืนทุนไวแน่นอน
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับได้ขายขนมที่แบบรสชาติอร่อยๆแบบนี้ได้เลยไม่ต้องไปลุ้นนะว่าจะขายได้ไม่ได้ขายดีไม่ดีนะครับฝากร้านดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับร้าน Grill Republic นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Bright TV นะครับแล้วมาพบกับการรีวิวร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมกับทุกๆท่านนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ